ดูไปถ่ายวิดีโอ เพื่อซุ่มเจ้าเนี่ยเพราะมันไง
เป็นไปแล้วทั้งหญิงและชาย บางก็แล้วบางก็เป็นเรา เห็นตาชอบ ตาชู เกิดเมืองนี้ใช่เกิดเมืองไหน เกิดเมืองไทยต้องเป็นอย่างไทย เต้นลำวงสำเช้าไหม ตามภาษาคนไทย โอ้ยังเลย อันดนตรีไม่มีพิษภัย
เป้มา เดี๋ยวมาขอเป้เอาปืนมา
แต่ยังไงไม่ควรคิดดู ลูกและหลานมีเอกลักษณ์ ให้ผู้ฟังให้ความเป็นไทย
เป้ปืนมา
เรื่องความลับเป็นเรื่องคนเดิม เรื่องความลับเป็นเรื่องคนค้า อยู่เมืองนี้มีแค่ไทยนั้น กินเลยกับเจ้าคนนี้ อาผิดหวัง นิดหน่อยน้อยใจตัวเป็นใคร
นิดหน่อย
ไม่รู้เมื่อไร คนใจถึงจะรักของไทย รัฐบาลผู้น่าสงสารผมน่าทำงาน
ดับ
อย่าไม่ไหว
แกแล้ว
รัก คน ก็ขายกำไรลูกหลานช่างมันรัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปทำงานของรัฐบาลเวียงจันทร์ทั้งรัฐทั้งรัฐเข้มงวดกวดขันเพราะกลัวลูกหลานจะต้อง เขาเป้ยัง โอ้ยเอาเป๋าเป๋า
โอ้ยเอาพักแน่พักแน่โอ้ เนี่ยอาจารย์มาล้มมุมไป